อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ตี 5วันนี้เรามี plan ว่าเราจะออกกำลังกายกันช่วงเช้าแล้ววิ่งจ็อกกิ้งกัน แล้วก็มีกินข้าวตอนเช้า ไป โอเค ตอนนี้เวลาประมาณ กี่โมงวะ6 โมงป่ะวะ
7 โมงแล้ว
7แล้วเหรอ ต่อไปเราก็จะ warm
ครับ
Warm ใช่ warm ท่า อะไรวะเนี่ย อ่ะ ใคร warm ไง
ไปตัดออกด้วยนะ
ฮะ ทำไมอ่ะ
ตัดอยู่แล้วตัดอยู่แล้ว
ตัดอยู่แล้ว ตัดอยู่แล้ว เนี่ย
ตามเลยตามเลยกายอะไรดีมากครูสอนครูสอน
ชิวๆ
กูทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
โอ๊ยปวดขา
ไป warm แค่นี้แหละพอละไม่ต้อง warm เยอะหรอก เดี๋ยวตอนวิ่งก็เหนื่อยอยู่ดี ไป
จบ
วิ่งกันดีกว่า ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 7 โมงจาก warm เมื่อกี้ นี่ อะไรวะ
พอมาก
อะไรวะ
น่ากินไหม
ไม่
แล้วอะไรวะข้าวไรเบอรี่ไม่ใช่ข้าวไรดิข้าวอะไรอ่ะ
ข้าวมันปู
อืม ก็เป็นข้าว
ตัดจบเลยไหมตัดจบเลยไหม
เออ
อืม
ตัดจบเลยนะ
กินไข่หน่อยดิ
เออชิมไข่ก่อน
ฮะ
เจาะไอแบ่งไข่เป็นครึ่งหนึ่งอ่ะจะได้สวย
อ่ะใช่ ผักบังผักบังมองไม่เห็น
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่ง ปิดเลยก็ได้แล้วแบบ หั่นครึ่งนี้อะไรแตกแล้ว
อุ้ยไข่แดงออก
แตกหมดแล้วไม่สวยแล้ว <laughs>
โอ้ตัด